네, 현금 십억을 실 은 지게차가 등장하고 있 습니 다.
ค่ะ เงินหนึ่งพันล้านวอนกำลังมาค่ะ
여러 분, 더 큰 환호와 함성 부탁드리도록 하겠습니다.
ขอเสียงร้อง ขอเสียงแสดงความยินดีด้วยค่ะตรงนี้
십억 지게차 의 꿈이 실현되는 순간입니다. 네, 십억 지게차가 지금 무 대 위로 등장 을 하고 있는데 요.
ตอนนี้รถโฟล์คลิฟต์กำลังเข้ามาแล้วนะคะ
네, 지난 시간들도 너무나 생생하게 기억이 납니다.
รู้สึกว่าความทรงจำสมัยก่อนที่ผ่านมาก็
진짜 우리 모두가 바라는 그 꿈이 현 실로 이루어지는 역사적인 순간인데
เป็นชัดเจนอยู่เลยค่ะ ความฝันของทุกคน ได้กลายเป็นจริงความฝันกลายเป็นจริงแล้วครับตรงนี้
아 진 짜 가 슴 떨 리고
รู้สึกว่าตื่นเต้น
심 장 떨 리는 감동적인
แล้วก็น่าประทับใจมากครับ
순 간입니다. 임페리얼 마스터 승급을 축하드립니다의 문구와 함께
คำที่เขียนว่าขอแสดงความยินดีการขึ้นตำแหน่ง
현 금
Imperial Master
십억 원이 지 금
แล้วก็เงินสด
이동 해
หนึ่งพัน ล้านวอนตรงนี้
지는 역사적인 이 순간 여러 분들이 시청 하고 계십 니 다.
อันนี้เป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์เลยครับ ทุกคนกำลังอยู่ร่วมกันนะครับ
자, 이제 십 억 지게 차가 내려오고 이 제 애터미 김대현 대표 이사님께서
ครับตอนนี้ ตอนนี้ ท่านประธานคิมเดฮยอนก็จะส่งต่อมอบเงินหนึ่งพัน
십억을 전 달해 주십 니다.
ล้านวอนตรงนี้ให้ครับ
그럼 십억 전달하겠습니다. 십억 을 전달합니 다.
จะส่งมอบ หนึ่งพัน ล้านวอนครับ
정말 꿈이 이루어지는 그 순간 여러분들께서 함께하고 계십니다.
ช่วงเวลาที่ทำให้ความฝันเป็นจริงนี้ทุกคนกำลังอยู่ดูด้วยกันพร้อมกันนะครับ
네, 정말 생 생하게 꿈을 꾸면 이루어진다라는 말이 이 무대에서 또 보여지는 것 같아요. 박한길 회장님께서 최초에 말씀하셨던
ที่ท่านประธานปาร์คฮันกิวเคยพูดไว้นะครับว่าหนึ่งหมื่นวอนนะครับตรงนี้เราจะมอบส่งต่อแล้วนะครับ
네, 만 원권 으 로 십 억 이 전달 이 될 텐데요. 네,십억 전달 드리도 록 하겠습니다.
วิธี
여러분 다 함 께 축하의 박수로
ส่งมอบนะครับ ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีด้วยนะครับ
오늘의 시 상식을 빛내주시길 바랍니다.
네, 현장에 계신 리더님들 과 온라 인으로 시 청 하고 계신 모 든 회원님들 께서는
แล้วก็ leader ที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็สมาชิกทุกคนที่อยู่ออนไลน์ด้วยนะครับ ตรงนี้
큰 환호와 박수 부탁 드립 니 다.
ก็ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีด้วยค่ะ
네, 진심으로 축하드립니다. 그럼 이어서 십억 지게차와 함께 시-, 기념사진 촬영하시도 록 하겠 습니 다.
เราก็จะถ่ายรูปกับเงิน หนึ่งพัน ล้านวอนพร้อมกันเป็นที่ระลึกค่ะอันหนึ่งสองสาม
네,여러 분, 하나, 둘, 셋, 애 터 미!
อาทอมี
네, 임페리얼 마스터로 승급하신 분들께는 후원 활동비 월 천만 원 사용 권한 부여, 대형 승용차 지급, 개인 비서, 운전기사,해외 여행 십 박 십일 일 직계가족 여행권 네 매, 오십 평 오피스텔을 제공합 니다.
ได้รถยนต์ขนาดใหญ่ เลขาแล้วก็ คนขับรถรวมไปถึง ตั๋วท่องเที่ยวด้วยค่ะแล้วก็ Officetel ด้วย
자, 정말 감동적인 그 순간인데요.
เป็นช่วงเวลาที่น่าประทับใจมากเลยครับ
이어 서 임페리얼 마스터님께 드리는
ลำดับต่อไปคือการพิธีมอบเข็มกลัด
핀 수여식이 있겠습 니다.
Imperial Master ครับ
자, 여러분 다시 한번 큰 박수 부탁드립니다.
ขอเสียงปรบมือด้วยอีกครั้งหนึ่งครับ
네, 임페리얼 마스터님의 에, 핀이 전달이 되고 있습 니다.
เข็มกลัด Imperial Master นะคะกำลังมอบอยู่ค่ะ
높은 자긍심과 그리고 많은 분들이 꿈꾸는 그 길, 앞으로도 리더로서 많은 애터미 회원분들을 이끌어 주시길 바라면서
ก็ขอให้ท่านเป็น leader ผู้จะเป็นผู้นำของ
다 함 께 기념사진 촬 영하시고 다음 시간 이어 가겠습니다.
อะโทมี่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วต่อไปจะถ่ายรูป
모두 함 께 중앙으로 모이셔서 카메라 를 바라 보시길 바랍니다.
หมู่ร่วมกันเป็นที่ระลึกนะครับ
네, 무대에 계신 경영진 분들과 임페리얼 마스터님께서는 네, 함께 사진 촬영하시겠습니다.
ก็ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
네, 여 러분 크게 외쳐주세요.
ทุกคนตะโกนเสียงดังพร้อมกันนะคะ
하나, 둘, 셋,
애 터
หนึ่งสองสามอะโท
애터미!
미.
มี่
네.